สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Byte Worship นะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามนี่เลยตรงนี้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมานำเสนอว่าเล่นคอร์ดกีตาร์ไฟฟ้ายังไงให้ฟังดูเคลียร์นะครับ อ่า ถ้าสมมติเล่นแบบว่าแบบนี้ก็จะฟังดูรกนะฮะ อย่างเช่น คือเล่นโดยที่ไม่มีการอุดสายที่ไม่ใช้เลย แต่ถ้าเรามีการอุดสายที่ใช้อย่างเช่น ฟังอีกทีนะครับ แบบแรกคือแบบไม่มีอุดสายเลยนะฮะ อันนี้คือไม่อุดสายเลย อีกแบบหนึ่งคือแบบอุดสายที่ไม่ใช้ อย่างเช่น เดี๋ยวลองเล่นทีละอันนะครับ สายบนเราจะไม่โดนนะครับ สายห้าเราจะมีการมิวเห็นไหมฮะ สายสี่กด สายสามกด สายสองกด สายหนึ่งมิว วิธีการหลักการในการมิวสายด้วยมือซ้ายนะครับ ก็คล้ายๆเราแปะมือไว้อย่างเงี้ย แปะไว้เบาๆนะฮะ ถ้าสมมุติเรากดลงไปแรง เสียงก็จะดัง แต่ถ้าเราแปะแบบเบาเกินไป เสียงก็จะลอดออกมา ให้เราแปะให้โดนทุกสายแล้วก็ใช้น้ำหนักที่เบานะฮะ หลักการในการจับคอร์ดกีตาร์ไฟฟ้านะครับ จะใช้นิ้วชี้เป็นหลักเลยสำคัญมากๆ อย่างเช่นฟอร์มเมื่อกี้นะครับ นิ้วชี้ของผมจะกดที่สายที่สี่ และในขณะเดียวกันก็จะดันใช้ปลายนิ้วชี้นะครับ จับยาวจนชนสายที่ห้า แล้วก็แตะเบาๆอย่างนี้ฮะ แล้วก็สายที่สามเป็นไงฮะ ก็แปะไว้เบาๆ ลักษณะคือเหมือนใช้นิ้วชี้แล้วก็จิกลงไปแค่สายที่เราจะใช้นะฮะ ส่วนที่เหลือคือแปะไว้เบาๆนะฮะ อันนี้คือคอร์ดที่หนึ่งนะครับในฟอร์มคีย์ G ผมก็จะใช้นิ้วชี้กดที่สายที่สี่อย่างเดียวที่เหลือคือแปะไว้ เห็นไหมฮะ สายสามอุด สายสองอุด สายหนึ่งอุด ปุ๊บ พอเสร็จก็เพิ่มนิ้วที่เหลือ และเวลาดีดนะครับ ในขณะนี้ก็คือสายหกเราไม่ได้มิว แล้วก็ดีดไล่ตั้งแต่สายห้าลงมาได้เลย อันนี้คือคอร์ดที่หนึ่งนะครับ ทีนี้คอร์ดยกตัวอย่างคอร์ดต่อไปคือคอร์ดที่สี่ อ่าในคีย์ G ก็คือคอร์ด C อันนี้คือคอร์ด C ใช่ไหมฮะ เรามาฟังเสียงนะครับ เหมือนเดิมครับสายที่หกเราไม่ดีดนะฮะ ดีดสายห้าลงมา สายห้าอุดไว้ สายสี่กด สายสามกด สายสองกด สายหนึ่งอุด ก็นะฮะ นิ้วชี้ แล้วก็ผมใช้นิ้วก้อยช่วยมิวด้วย หลักการสำคัญคือนิ้วชี้ เห็นไหมฮะ กดแค่สายที่ใช้อันนี้ต้องไปฝึกแยกเอานะฮะนี่คือคอร์ดที่สี่ ทีนี้คอร์ดที่ห้า ก็คือนี่ คอร์ดที่ห้ามันจะมี mute สายบน อ่ะดูที่นิ้วชี้กันฮะ สายบนปุ๊บเราจิกที่สายที่ห้า ที่เหลือ mute ไว้เลย เราฝึกให้ได้อย่างนี้ก่อนพอเสร็จปุ๊บก็เพิ่มคอร์ด คอร์ดที่ห้าคือคอร์ด D นะครับในคีย์ G ในรูปแบบของการจับกีตาร์ไฟฟ้านะครับ ทีนี้ถ้าเราเล่นคอร์ดนี้โดยที่ไม่ mute เลยก็คือยกหมดเลยจะเป็นอย่างนี้ฮะ ฟังดูก็จะดูรกๆใช่ไหมฮะกีตาร์ไฟฟ้าคือเราต้องเก็บเสียงให้เรียบร้อยนะฮะให้สะอาดก็ อ่ะทีนี้จะให้เห็นถึงความแตกต่างนะครับอ่ะคอร์ดที่หนึ่ง คอร์ดที่สี่ คอร์ดที่ห้า แบบไม่มีการ mute สายเลยนะครับก็คือดีดดังทุกสายเลยจะเป็นอย่างนี้นะฮะลองฟัง sound ความแตกต่างนะฮะ สี่ ห้า ฟังดูรกไหมฮะรกเออ ทีนี้ถ้าสมมุติเราเพิ่มการ mute ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ สี่ ห้า อ่าย้ำอีกทีหลักการสำคัญคือนิ้วชี้นะครับ แปะ ลงไปและจิกสายที่ใช้ และปลายนิ้วของเขาคือดัน ไปโดนสายข้างบนอย่างนี้ครับ ส่วนถ้าสมมุติว่ามันมีสายหกหรือสายห้าที่เราไม่ได้ทำการจับอยู่แล้วก็คือใช้มือขวาของเราในการเลี่ยงการไปโดนสายนั้นนะครับ เท่านี้เองครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับพระเจ้าอวยพรครับ